สวัสดีครับ วันนี้ครูสมชายจะสวดมนต์นะครับ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสจุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหาสมาพินินเมตสาวุทันตังคริเมฆาลังอุทิตโคลสเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมาพิยุชิตาสภารติงโคลัมปานาละวักกามัคคามัทธายังขันขันติสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคาชวลังอติมาตาภูตังทาวัตกิจักกะมัสสนีวะสุธารุนันตังเมตัมภุเสกาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตาคัตขะมะติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานากัตถุมัทลังอิวะคัพภีนียาจิตจายาทุทวจนังชานากายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจกวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอันติอันตภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทาภุชคังวิภูทังมหิติงปุตเตนะเทลาภุชเคนะธามาปยันโตอิทุปเทสาวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหัตถิภุชเคดาสุทธัตถะหัตถังพรัมมังวิสุทธิจุติมิถิภกาพิธานังญาณาคเทนาวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคถาโยวาจาโนทินาทิเนสาลเตมาตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนะโลสปัญโยมหากาโลนิโกนาโทหิตายะสัพพะปานินาปุเรตวาปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชดโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตาปารังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังอสุมังคะลังสุปปาตังสุหุติตังสุกโนสุมุหุโตจาสุทิทังพระมะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังอปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานะละปัตตเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต เอาไปแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นด้วยเถิด ทะสะขะสะมังวิสตุทะสะขะสะมังวิสตุทะสะขะสะมังวิสตุพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติ ต่อไปข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลในการเจริญสวดมนต์ภาวนาครั้งนี้ แผ่บุญให้กับ ข้าพตัวข้าพเจ้านายสมชายวรพัฒน์ธีรการแผ่บุญให้กับนางสาวปาริดาวรติการแผ่บุญให้กับนางนายเพชรสุขและ เพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมโลกทุกคนขอให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บจากโควิด และแผ่บุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทวดาประจำตัวของพระเจ้าพ่อปู่ทุกพระองค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟนารายณ์นารอดพ่อปู่ขาว และสัพพเวสีเทวดาเปรตโปรดรับผลบุญนี้จากการเจริญสวดมนต์ครั้งนี้ด้วยเถิด ต่อไป จะ กรวดน้ำภาษาไทยแบบโบราณนะครับ ขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอบุญบารมีพ่อปู่ขาวเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้รวยรวยดีดีเงินทองอยู่ตรงนี้รวย
แบ่งบุญให้ข้าพเจ้า
แบ่งบุญให้ข้าพเจ้า
และขอแบ่งบุญให้นางสาวปริดาวรพัฒน์ธีรการขอแบ่งบุญให้นายสมชายวรพัฒน์ธีรการขออุทิศบุญกุศลในการสวดมนต์นี้ให้กับคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องนะและขอ อุทิศบุญกุศลในการสวดมนต์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าก็กรรมนายเวรของนางสาวปริดาวรพัฒน์ธีรการเจ้ากรรมนายเวรของนายสมชายวรพัฒน์ธีรการและขอให้กับ แบ่งบุญบึงบุญลึกและขอแบ่งบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ข้าพเจ้านับถือบูชา
และและแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆใน YouTube และเพื่อนๆทุกคนร่วมโลกโปรดรับผลบุญนี้ด้วยเถิดต่อไปจะกรวดน้ำนะครับ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวารเครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชลนีบิดาอย่านานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสูรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศีพระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่ครุธานาคีกินนลีกินนลาเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจุงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารีชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพระยาคนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลขอให้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาริได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จญาณาลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสังฆปาถังโยโทโส กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสังฆปาทังโยโทโสกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสังฆปาถังโยโทโส ต่อไปจะสวดชินบัญชรนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนาปิยตังสุตวายติวิโสภควายามะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชัยยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานาจตุสัจจสพังรสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิตาเมหังมัตเกเตเบนิสราสีเสปฏิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิตาเมหังอุเลสพพคุณากโรหัตเยเมอรุตโตสาเลปุตโตทักขิเนโกทัญโยดิภากัสมิงโมคราโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอสุงอนันทราหุรากัสโปจบหานาโมอุปสงวัมปโสตะเกเกสันเตปิติภากัสมิงสุริโยวพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงกโวกุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตวาตะโกโสไมหังวัตเนนิจจังปฏิสิคุณากโลปุณโนอังคุริมาโลจะอุปรินันทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาตเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสีทักกิเดเมตตาสุตกาจักตังปจโตอาสีวาเมอังคุริมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานะติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา รวรสัญยุตาสัตตปการังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวิยนานันยันตุอนันชินเตจะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชเลชินปัญชระมัจชันหิวิหะละตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสเปเตมหาปุริสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลโคชินะนุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวาปาริโตจารามิชินปัญชเลติชินปัญญทัทธานิธิตา ต่อไปจะกรวดน้ำนะครับ ข้าพเจ้านายสมชายวรพัฒติการ
ข้าพเจ้านางนารีรัตน์เพชรสุ
พูดตามกันนะขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญสวดมนต์ภาวนาครั้งนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจะอยู่ภพใด
อยู่ภพใด
หรือภูมิใด
หรือภูมิใด
โปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญ
โปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเถิดต่อไปสาธุเจ็ดครั้งนะครับ
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
สา
สาธุ
ธุ สาธุ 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 สา
สาธ
ธุุ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับหนึ่ง สอง สาม